โอเคสำหรับ วิดีโอนี้เนาะเราจะมาดูว่าเราจะใช้งานมอเตอร์ single phase แรงดัน 220 โวลต์ที่ใช้ตามบ้านเรือนทั่วไปเนี่ยกับระบบโซลาร์เซลล์ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หลังจากเราได้ปั๊มมาแล้วเนาะ ปั๊มเนี่ยเราจะเอามาใช้ กับอินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อ Power Combo ตัวนี้นะครับ จะใช้งานกันยังไง หลังจากเปิดออกมาแล้วนะครับ ส่วนมากแล้วเราจะเห็นนะครับ สายนี้เป็นสายปลั๊กเนาะที่เราเอาไว้เสียบกับไฟ 220 โวลต์ตามบ้านเรือนทั่วไป ก็จะเห็นว่ามี 2 เส้น line กับ neutral นะครับ line กับ neutral เนี่ย ก็จะเข้ามาตรงนี้เป็นสายกาว กาวนี้ไม่ได้ต่อไว้เนาะ สายลายก็จะเป็นสายสีแดง นะครับ ส่วนมาก สายสีน้ำเงินก็จะเป็นสาย neutral ซึ่ง ไม่ต้องกังวลอะไรเนาะเพราะว่าไฟ AC 220 โวลต์เนี่ยเป็นไฟกระแสสลับนะ มันสลับซ้ายสลับขวาได้เนาะไม่เหมือนไฟ DC กระแสตรง กระแสตรงเนี่ยจะต้องต่อบวกให้ตรง ลบให้ตรง ก็ ถ้าเป็นไฟ AC 220 โวลต์กระแสสลับเนี่ยสามารถสลับ neutral กับ line ได้นะครับ เสร็จแล้ว สายลาย จะวิ่งเข้ามาที่ Overload ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น Overload ถ้าเกิดว่า ปั๊มกินกระแสเยอะเกินไปเนี่ยตัวนี้จะตัดให้นะครับผม ส่วนแล้วก็จะวิ่งเข้ามาที่สวิตช์นะครับ พอสวิตช์เนี่ยเราเปิดปั๊บนะครับสวิตช์ก็จะทำการต่อสายให้นะครับผมก็จะข้ามมาที่เส้นนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าสายลายเนี่ย จะข้ามมานี่แล้วก็จะวิ่งลงไปหาปั๊มเลยนะครับ ที่เส้นสีน้ำตาลนี้นะครับให้เราสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าเส้นนี้เป็นสาย common นะครับผมเพราะว่าเส้นนี้ มันเป็นเส้นที่ตรงวิ่งตรงมานี่นะครับ แล้วก็วิ่งตรงมานี่ แล้วก็วิ่งตรงจากเส้นนี้วิ่งมาถึงนี่นะครับ แล้วก็ลงไปหามอเตอร์เลย ก็คือถ้าเราดูตาม กระดาษนี้เนาะ สมมุติว่าอันนี้เป็น L อันนี้เป็น neutral นะครับ neutral เนี่ยส่วนมากเขาจะเอา neutral เข้า capacitor นะครับ แล้วก็ออกจาก capacitor เนี่ยก็จะเข้ามาที่มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์เนาะอันนี้จะเป็นขั้วสตาร์ท อันนี้จะเป็นขั้ว common run มาจากไหนrun จะมาจากตรงนี้แล้วก็วิ่งลงมานี่นะครับตรงนี้จะเป็น run นะครับ นี่ก็จะเป็น common run start นะครับสามเส้นมอเตอร์ตรงนี้นะครับที่ผมขีดตรงนี้มันจะต้องมี 3 สายอยู่แล้วนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามอเตอร์มี 3 ขดนะครับ มอเตอร์มันจะมีอย่างนี้นะ มอเตอร์ สมมุติเราทำเป็นสามเหลี่ยมเอาไว้ ตรงนี้จะมี1ขดนะครับ ตรงนี้จะมี1ขด ตรงนี้จะมี1ขดนะครับผม จากขดนี้จะผลัก มาหาขดนี้ ขดนี้ก็จะผลักมาหาขดนี้ ขดนี้ก็จะผลักมาถึงขดนี้ก็จะกลายเป็น 360 องศาก็คือ1วงกลมนะครับ มันก็จะผลักกันเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่คือสาเหตุที่ มันต้องมี3ขั้วนะครับ ก็คือมี3ขดก็คือขด common ขด run ขด start นะครับผม แต่ทีนี้ เราเอามาใช้กับไฟ 220 โวลต์ 220 โวลต์ AC นะครับ Single Phase นะครับ มันมี2เส้นนะครับ มันมี line กับ neutral แต่มอเตอร์มี3ขด พอมี3ขด ก็ไม่รู้ว่าจะเอาขดที่3มาจากไหนเนาะ ก็เลยต้องเอา capacitor นะครับ มาสร้างขาที่3ให้เขา ตัวนี้ก็จะอยู่ค่าประมาณสัก 450 โวลต์ แล้วก็ ประมาณสัก 45 ไมโครฟาราด ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเดี๋ยวผมขอดู อ๋อของเขาใช้ 25 ไมโครเนาะ เพราะว่าเป็นปั๊ม1แรง โอเค อันนี้มัน 45 นี่มันใช้สำหรับปั๊ม2แรงนะ อันนี้เป็นปั๊ม1แรงที่ผมเอามา โอเค มันก็จะดูง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมี กล่องอยู่แล้วนะครับ โอเค อ่ะ คลิปนี้เราก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูกันว่าถ้าเกิดไม่มีกล่อง cap start เนี่ย เราจะวัดสายยังไง โอเคครับ สวัสดีครับ